ครับผม
คือมวยเนี่ยมันมวยเดิมพันกัน
อ่า ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เขาเอาเงินมาลงขันเดิมพันเพื่อสร้างสีสันให้วงการมวย
อืม
ไอ้เหี้ยแต่กรรมการเนี่ยมวยสามยกโอเคเรายอมรับเราเสียเปรียบ
ครับ
สามปีหลังเราเสียเปรียบแต่เราก็ยังเดินแข็งแรงอยู่
อืม
แต่ข้างบนล็อกไล่ต่อกันสามหนึ่งเจ็ดสอง เฮ้ย
อ๋อ
มวยเดิมพันนะ
ครับผม
แล้วออกมากรรมการ กดอย่างเดียวเลยกดอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วลูกสุดท้าย มึงกลัวกลัวเราไม่แพ้มันไปเตือนอีก
อ่าครับผม
ใช่ป่ะเรามองที่มึงไม่มึงไม่มีความเป็นธรรมนี่ผมไม่ได้เล่นสักบาทนะแต่เด็กมาซ้อมอยู่กับผม
อ่า ครับผม
ผมไม่ได้เล่นสักบาท
อืม
แต่เรามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
ครับ พอพูดแล้วเฮียตี๋มาเจอเจอกับอ่ากรรมการ
ไม่ใช่ผมก็ผมชี้หน้ากับมันไงแล้วมันโต้กันอยู่บนเวทีอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เรามองว่ามันไม่ใช่เพราะหนึ่งมวยเขาเดิมพันกัน
ครับผม ฮะ
มึงต้องมีความเป็นกลางไม่ใช่มึงจะมาหาแต่เงินกัน
ครับผม
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยเขาเดิมพันกันอ่ะเขาเอาเอาคนนอกมาสร้างสีสันให้วงการมวยทุกวันนี้วงวงการมวยก็ไม่มีคนอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
วงการมวยไม่มีคนอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงยังจะไปแดกคนอื่นเขาอีกคนที่ไม่รู้เน่เน่กันอ่ะ
อืม ครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับทางนายสนามว่าไงครับ
ก็ผมบอกแล้วว่า หนึ่งมันส่งราคา
ครับ
สองเนี่ยมันช่วยกด
ครับครับอ่า
ใช่ปะล่ะ
ครับผม
คุยไปก็ตามนั้นไม่ประโยชน์หรอกคุยไปก็ตามนั้นคุยไป
ครับโอเค
ไม่ใช่เหรอเราพูดถึงว่ามันมันเห็นชัดอ่ะเซียนมวยรู้อยู่แล้ว
ครับ
เราเก็บอาการไปยืน